ธรรมะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ YouTube ในช่องของอาจารย์งามแสงส่องใจ และขอสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามฟังรายการวิทยุ รายการแสงส่องใจอยู่ทุกวันนะคะ รายการธรรมะแสงส่องใจ เป็นการให้ธรรมทานเพื่อสาธารณกุศล โดยที่ไม่แสวงหาผลกำไร ขอให้ท่านผู้ฟังฟังธรรมะให้มีความสุขและนำธรรมะ กลับไปใช้ในชีวิตในทางโลกเพื่อที่ท่านผู้ฟังจะได้พบกับแสงสว่างที่แท้จริงนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะอาจารย์งามมีธรรมะเรื่อง9ปาฏิหาริย์สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันเลยนะคะ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี นามเดิมคือโต เป็นนามที่นิยมเรียกสมเด็จโต หลวงปู่โต หรือสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระภิกษุมหานิกาย เป็นพระมหาเถระรูปสำคัญ ที่ได้รับความนิยมนับถืออย่างมากในประเทศไทย ท่านเคยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังโคสิตารามวรมหาวิหาร ในสมัยรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 5 สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี นับเป็นพระเกจิเถราจารย์ผู้มีปฏิปทาจริยวัตรน่าเลื่อมใส เป็นที่เคารพนับถือทั่วไป มาตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่พระมหากษัตริย์จนถึงสามัญชน และนอกจากจริยวัตรด้านความสมถะอันโดดเด่นของท่านแล้ว ท่านยังทรงคุณทางด้านวิชาคาถาอาคม เมตตามหานิยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัตถุมงคลพระสมเด็จ ที่ท่านได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชา ได้ถูกจัดเข้าในพระเครื่องเบญจภาคี หรือสุดยอดของพระเครื่องวัตถุมงคล1 ใน 5ของประเทศไทย และมีราคาซื้อขายในปัจจุบันต่อองค์เป็นราคานับล้านบาท ด้วยปฏิปทาจริยวัตรและคุณวิเศษอัศจรรย์ของท่าน ทำให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยเคารพนับถือว่าท่านเป็นอมตะเถราจารย์รูปหนึ่งของเมืองไทย และมี ผู้ที่นับถือท่านอยู่เป็นจำนวนมาก ขออนุญาตนำบทความเกี่ยวกับสิ่งปาฏิหาริย์มหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับท่าน มาเสนอให้กับผู้ที่เลื่อมใส ในบารมีท่านทราบอีกครั้ง สิ่งมหัศจรรย์ที่ล่ำลือเกี่ยวกับสมเด็จพระพุฒาจารย์โต เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่ท่านฝ่าคลื่นลมทะเล ไปงานสมโภชพระราชวังบนเขามหาสวรรค์ เมืองเพชรบุรี สมเด็จโตท่านไปด้วยเรือยวนสี่แจว ในขณะที่ท้องทะเลเป็นบ้าเพราะคลื่นลมแรงมาก ชาวบ้านในอ่าวบ้านแหลมร้องห้ามว่า ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ อย่าออกไป จะล่มตาย ท่านตอบว่าไปจ้ะไปจ้ะ แล้วท่านก็ออกมา ยืนหน้าเก๋งเรือ เอาพัดไปตาลโบกแหวกลมหน้าเรือ ทั้งๆที่ในเวลานั้นคลื่นใหญ่กว่าเรือมาก ขนาดว่าบังเรือมิด แต่ทางหน้าเรือคลื่นไม่มีเลย หลายคนที่ไปด้วย และได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์เล่าว่า ทั้งที่มีคลื่นลูกโตสองฟากเรือ แต่สมเด็จยืนนิ่งโบกพัดเอง คนเรือก็แจวปกติ 2. เรื่องการห้ามคลื่นลมของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตอีกเรื่องคือ เมื่อครั้งที่ท่านมีกิจนิมนต์ไปทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้เดินทางไปโดยเรือแจว ระหว่างทางมีคลื่นลมจัด ท่านล้วงย่ามหยิบเอาเทียนมาเล่มหนึ่ง แล้วจุดเทียนนั้นติดกับปากโอ ซึ่งเป็นภาชนะเครื่องสารสำหรับใส่ของคล้ายขัน วางลอยน้ำไป คลื่นลมก็สงบทันที 3. มีเรื่องเล่าว่า นอกเหนือจากการห้ามคลื่นลมได้แล้ว สมเด็จโต ยังห้ามฝนได้ด้วย ครั้งที่มีการก่อพระเจดีย์ทราย ในวัดระฆังโคสิตาราม วันนั้นมีเมฆฝนมืดครึ้ม คนทั้งหลายกลัวว่าฝนจะตก จึงไปกราบเรียนท่าน แล้วท่านก็กล่าวพร้อมโบกมือว่า ตกที่อื่น ตกที่อื่น ปรากฏว่าฝนไปตก บริเวณอื่นจริงๆ สมเด็จพระพุฒาจารย์โต ได้สร้างพระสมเด็จขึ้นมาพิมพ์หนึ่ง โดยฝีมือช่างหลวงช่วยแกะพิมพ์ให้ พอสร้างเสร็จ ปลุกเสกเสร็จ ท่านก็ได้ให้พระสมเด็จทรงพิมพ์นี้รัชกาลที่ 5 ติดตัวไว้ รัชกาลที่ 5 ได้นำพระสมเด็จติดตัวไปประเทศเยอรมันด้วย กษัตริย์เยอรมันพบรัชกาลที่ 5 ก็แปลกใจ เห็นที่หน้าอกของรัชกาลที่ 5 มีแสงสว่างประกายออกมา จึงถามว่าในตัวมีอะไร รัชกาลที่ 5 นึกขึ้นมาได้ว่ามีพระสมเด็จองค์หนึ่งที่ท่านโตให้ติดตัวมา จึงถวายให้กับกษัตริย์เยอรมันไป เรียกสมเด็จทรงพิมพ์นี้ว่าทรงพิมพ์ไกเซอร์ 5. จากหนังสืออนุสรณ์งานพระราชทานเพลิงศพ อาจารย์เทพสาริกบุตร ท่านมหาอมาตย์ตรีพญาทิพโกษา สอนโลหนันได้เรียบเรียงถึงอภินิหารของสามเณรโตไว้ว่า เมื่อสามเณรโตอายุได้15 ปี บวชเป็นเณรได้3 พรรษา อยากจะเรียนคัมภีร์พระปริยัติ พระครูผู้เป็นอุปัชฌาย์จึงแนะนำให้ไปเรียนกับท่านพระครูจังหวัดวัดเมืองชัยนาทบุรี สามเณรโตมาบอกกับตาผลและแม่งุด ให้พาไปหาพระครูที่เมืองชัยนาทบุรี คนแจวเรือจึงแจวเรือมา2 คืน เมื่อถึงท่าเรือวัดเมืองชัยนาทบุรี ได้จอดเรือเข้าที่ท่าในเวลากลางดึก จากนั้นนอนพักในเรือ ครั้นรุ่งเช้ามีจระเข้ใหญ่ ในน่านน้ำท่านั้นมาตรงหัวเรือ ผู้คนบริเวณนั้นเห็นจระเข้ขึ้นจะคาบคนนอนหลับที่หัวเรือใหญ่ พากันตกใจกลัว ร้องบอกกันโวยวาย คนแจวได้ยินคนบนบ้านเรือนร้องเอะอะโวยวายก็ตกใจ ฝ่ายสามเณรโตลุกขึ้นนั่งภาวนาอยู่ในประทุนเรือ จระเข้ขึ้นมาแต่ก็อ้าปากไม่ออก จมไม่ลง และไม่วายมาฟาดหาง แต่ดูอาการอ่อนแรงมาก คนแถวนั้นต่างงงงันกันเป็นแถว 6. อานิสงส์ของการสวดมนต์ดังปรากฏในงานของท่านเจ้าพญาสรรเพชญภักดี จางวางมหาดเล็กในรัชกาลที่ 4 ที่สมเด็จพระพุฒาจารย์โต ได้เห็นอานิสงส์ของการสวดมนต์ด้วยตัวเอง ในสมัยที่ออกเดินธุดงค์ในป่าใกล้ชายแดนเขมร ที่เรียกว่าเขตดงพญาไฟ เป็นเวลา 15 ปี ในสมัยนั้นเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์และภูตผีวิญญาณ ตลอดจนชาวบ้าน ที่มีเวทมนต์คาถา เล่นคุณไสยกันอยู่มากมาย ดังเช่นในผล ที่ได้ทดลองทำคุณไสยใส่สมเด็จโตถึง 7 วันเต็มๆ ทั้งปล่อยควายธนู หรือปล่อยหนังควาย ปล่อยตะขาบ ตลอดจนภูตพรายเข้ามาทำร้าย แต่ปรากฏสิ่งที่ปล่อยมา ก็ไม่สามารถเข้ามาทำร้ายสมเด็จโตได้เลย ซึ่งท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตกล่าวว่า เมื่ออาตมาจะนอน อาตมาก็จะสวดแต่คำว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ จนจิตมีความสงบนิ่งแล้ว จึงได้แผ่ส่วนกุศล ไปให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงอย่าได้มีความทุกข์กาย ทุกข์ใจเลย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย และอาตมาก็จำวัดนอนเป็นปกติ ซึ่งการสวดมนต์ด้วยความตั้งใจ จนจิตเป็นสมาธิ เปรียบเสมือน เกราะป้องกันจากภยันตรายทั้งปวง ดังที่สมเด็จท่านได้พิสูจน์ด้วยตัวเอง อัจฉริยะทางธรรม จากลีลาวาทะสมเด็จโต โดยร้อยเอกประชุมสุขสำราญ ได้กล่าวถึงความเป็นอัจฉริยะของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตว่า มีมาแต่เยาว์วัย เมื่อครั้งเป็นสามเณรโต ก่อนจะย้ายไปอยู่วัดระฆัง พระอาจารย์ที่วัดระฆังยังฝันไปว่า มีช้างเผือกเชือกหนึ่ง เข้ามากินหนังสือพระไตรปิฎกในตู้ของท่านหมด ซึ่งพระอาจารย์ตื่นขึ้น ก็เกิดความมั่นใจว่า ฝันนั้นจะเป็นนิมิตว่า ท่านจะได้ศิษย์ที่ฉลาดหลักแหลมคนหนึ่ง วันรุ่งขึ้น สามเณรโตก็ถูกนำตัวมาฝาก ท่านจึงรับไว้ด้วยความยินดี สามเณรโตเป็นช้างเผือกจริงขนาดไหน ก็ลองฟัง สมเด็จพระสังฆราช สุข วัดมหาธาตุ ท่านพูดถึงสามเณรโต ดูก็ได้ว่า ก่อนจะเรียนหนังสือ สมัยนั้นเขาแปลหนังสือจากคัมภีร์ภาษามคธเป็นภาษาไทย ท่านก็ทูลสมเด็จพระสังฆราชว่า วันนี้จะเรียนตั้งแต่บทนี้ถึงบทนี้นะขอรับ เสร็จแล้วเวลาเรียนก็เปิดหนังสือออกแปล จนตลอดตามที่กำหนดไว้ ท่านทำอย่างนี้ทุกครั้ง จนสมเด็จพระสังฆราชผู้เป็นอาจารย์ว่า ขรัวโต เขามาแปลหนังสือให้ฉันฟัง เขาไม่ได้มาเรียนหนังสือกับฉันดอก 8. ครั้งหนึ่ง มีการก่อพระเจดีย์ทรายที่ในวัดระฆัง ประจวบกับวันนั้นมีเมฆฝน มืดครึ้ม คนทั้งหลายเกรงฝนตก จึงไปกราบเรียนปรารภกับเจ้าพระคุณสมเด็จ ท่านได้กล่าวพร้อมกับโบกมือว่า ตกที่อื่น ตกที่อื่น น่าประหลาดที่ในวันนั้นปรากฏว่าฝนไปตกที่อื่น หาได้ตกในตำบลศิริราชพยาบาลไม่ คราวหนึ่ง เขานิมนต์เจ้าพระคุณสมเด็จ ไปในงานพิธีโกนจุกที่จังหวัดอ่างทอง ท่านได้เริ่มออกเดินทางก่อนถึงกำหนดเวลาเพียง3 ชั่วโมง มีผู้สงสัยว่า ท่านจะไปทันเวลากำหนดได้อย่างไร ถึงกับได้สอบถามไปยังเจ้าภาพในภายหลังต่อมา ก็ได้รับคำตอบว่า ท่านไปทันเวลา ตามฎีกาทุกประการ ว่าวิชานี้ท่านได้เรียนต่อพระอาจารย์แสงที่จังหวัด ลพบุรี พระคาถาชินบัญชร มนุษย์มีแต่ความกลัวทั้งนั้น ย่อมหาที่พึ่งเป็นธรรมดา พระคาถาชินบัญชรนี้ที่ทิ้งไว้ให้กับลูกหลาน เพื่อให้ปกป้องคุ้มครองภัย คือกำจัดมารภายใน เมื่อภาวนามากๆ แล้วเลือดโยมก็จะบริสุทธิ์ เข้าถึงรสพระธรรมได้ง่าย เข้าถึงศีลได้ง่าย แม้จะอยู่ในองค์ภาวนาก็ดี สาธยายมนต์ก็ดี ย่อมกำจัดสิ่งที่เป็นอวิชชา หรืออัปมงคลทั้งหลาย ดังนั้นผู้ใดจะสวดก็ดี ภาวนาในใจก็ดี ย่อมเป็นมงคล ย่อมเกิดสมาธิ ย่อมเกิดญาณ ย่อมเกิดบารมี ดังนั้นคาถาบทใด จะไม่มีความศักดิ์สิทธิ์หรือขลังเลย ถ้ามนุษย์ผู้นั้น ไม่มีศรัทธา ในพระคาถา คติธรรมคำสอนจากสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี สำหรับวันนี้รายการแสงส่องใจ ต้องขอลาจากท่านผู้ฟังชั่วคราวนะคะพบกับธรรมะ กับอาจารย์งามแสงส่องใจ ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีโชคดีและมีความสุขนะคะ
พระพุทธทุกพระองค์ทรงล้ำเลิศ ทรงดื่มรสธรรมประเสริฐสัจสี ประทับเหนือบัลลังก์ชัยไล่ภัยรี คือมารร้ายใจอัปรีพร้อมเสนา พระทรงเป็นผู้นำทั้งสามโลก ทรงดับทุกข์คลายโศกคนทั่วลา นับแต่องค์ตันหังกรเป็นต้นมา28พระมหามุนียง อันตัวข้าขอเคารพสักการะ เหล่าพระสัมพุทธผู้สูงส่ง อัญเชิญท่าน เชิญรับประทับทรง สถิตตรงกลางกระหม่อมน้อมบูชา พุทธสถิตเสถียรเหนือเสียงกล่าว พระธรรมเนาสองเนตรวิเศษลา อีกพระสงฆ์ทรงสัพพคุณา สถิตวางกลางอุราป้องกันภัย กลางหทัยเชิญพระอนุรุทธ สารีบุตรคู่แขนขวาอย่าสงสัย เบื้องหลังคือโกณทัญญาประทับชัย โมคคลาสถิตในเบื้องแขนซ้าย เชิญพุทธอนุชาอานนท์ สถิตบนหูขวาอย่ารู้หาย อีกองค์พระราหุลคุณกำใจ อัญเชิญให้สถิต อยู่คู่เคียงกัน มหากัสสปะพระธุดงค์ มหานามเถระทรงศีลขันธ์ อัญเชิญให้ประดิษฐานทุกวันวันณโสดสายให้มิ่งขวัญจำเริญนานณเบื้องหลังถัดไปแต่ปลายผม พระโสภิตมุนีสมสุริชาญ เชิญประทับนับนิรันดร์อนันต์การ ดลบันดาลศรีสวัสดิ์พิพัฒน์ชัย เชิญพระกุมารกัสสปะ ผู้เชี่ยวชาญวาทาทรงคุณใหญ่ สถิตโอดของข้า อย่ามีภัย วาจาสิทธิฤทธิไกรในธานิน อุบาลีสิวลีปุณณะ องคุลีมานันทะผู้ทรงศีล ทั้งห้าอยู่ณภาคข้าเป็นนาจิน ใครยนยินเป็นเสน่ห์ทุกเวลา พระมหาสาวกพระชินสี 80มีศีลพิสุทธิ์ผุดพองลา เชิญสถิตในตัวทั่วกายา คุ้มครองข้าปลอดภัยไปชั่วกาล รัตนสูตรกันภัยไว้เบื้องหน้า ข้างขวามีเมตตาสูตรประสาน ทจักขสูตรอยู่เบื้องหลังระวังนาน อังคุลิมานปริตให้อยู่ซ้ายครัน ขันธปริตโมรปริต อาตานาติยป ปิดเพดานกัน พระสูตรพระชินสีมีอนันต์ เป็นกำแพงเจ็ดชั้นลดหลั่นไป ปกป้องภัยนานาบรรดามี เช่นโรคลมโรคดีบีทาให้ ด้วยเดชะพระชินบัญชรชัย ขอโพยภัยจงสลายเมื่อลายพลัน ข้าผู้เป็นสาวกพระสัมพุทธ บำเพ็ญกิจบริสุทธิ์ด้วยใจมั่น ภายในกรงทอง ของภัควัน ใต้แผ่นพื้นแผ่นสวรรค์วิมานแมน
ขอพระมหาบุรุษผู้ประเสริฐ พระผู้เลิศวิมุตติวิสุทธิแสน ทั้งหลายทั้งสิ้นทั่วดินแดน ปกพื้นแผ่นปกลาที่ข้าเนา พุทธมนต์ชินบัญชรกลอนสนอ ข้าได้สวดเสียงไพเราะทุกคำเช้า มนต์คลังคงความคลังไว้อย่าได้เพลา ขอเทพไทยอย่าดูเบาจงคุ้มครอง ขออำนาจพระสัมมาสัมพุทธะ ขอให้ข้าจงชำนะความขัดข้อง ด้วยอำนาจพระธรรมอันเรืองรอง อย่าได้พ้องผ่านหมู่ศัตรูมาร ด้วยอำนาจองค์พระอริยสงฆ์ ขอข้าจงเป็นสุขทุกสถาน อันตรายใดๆไม่แผ่วผ่าน พระสัทธรรมอภิบาลชินบัญชร